นับถอยหลังไปกว่าพันปี ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือที่เรียกกันอีกพระนามว่าพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงรวบรวมเมืองสำคัญในกลุ่มที่ราบภาคกลาง เช่น เมืองลพบุรี และเมืองสุพรรณบุรี เข้ากับกรุงศรีอยุธยา สร้างอาณาจักรขึ้นมาใหม่ โดยให้ชื่อว่าอโยธยาศรีรามเทพนคร ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริยาเจ้าผู้ครองนคร ทำให้ปวงประชาไพร่ฟ้าหน้าใส อยู่กันอย่างร่มเย็นผาสุกตลอดมานับร้อยร้อยปี ด้วยทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยา เป็นที่รวมของแม่น้ำสามสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสักทำให้พื้นที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งการเพาะปลูกและการค้าขายและด้วยเส้นทางคมนาคมที่สะดวกทำให้อยุธยาเจริญเติบโตเป็นนครแห่งพ่อค้าวานิชอันรุ่งเรือง เมื่อมีการค้าขายกับชาวต่างชาติทั้งเอเชียและยุโรป ความเจริญทางวัฒนธรรมของกรุงศรีอยุธยาก็เฟื่องฟู ทั้งทางศาสนาประเพณี ตลอดจนศิลปกรรมต่างๆก็วิจิตรงดงามตระการตาอย่างหามีแคว้นอื่นใดเสมอเหมือนมิได้ ในขณะที่บ้านเมืองกำลังเจริญรุ่งเรือง การแข่งแย่งชิงอำนาจก็เกิดขึ้น มีการแบ่งพรรคแบ่งฝ่าย เมื่อคนภายในทะเลาะกัน นั่นคือสาเหตุทำให้กรุงศรีอยุธยาอ่อนแอลง ในขณะที่พม่า ผู้เป็นศัตรูที่คอยจ้องจะตีเอากรุงศรีอยุธยาไปเป็นเมืองขึ้นกลับแข็งแรงขึ้น ความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกอาณาจักร ได้ก่อให้เกิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือจุดแตกหักของกรุงศรีอยุธยา ที่เกิดจากความอ่อนแอของผู้ปกครอง และความโลภของข้าราชการที่ยอมเอาผืนแผ่นดินญาติพี่น้องประชาชนของตน ไปแลกกับทรัพย์สมบัติอันน้อยนิด ที่มิอาจเทียบได้กับความล่มสลายสิ้นชาติสิ้นแผ่นดิน ถึงแม้ครั้งนั้นกรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายไปกว่า สิบห้า ปี แต่ด้วยพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และความร่วมมือร่วมใจกันของประชาชนคนไทย ที่ยอมสละชีวิตและเลือดเนื้อกอบกู้อิสรภาพกลับคืนมาได้เป็นผลสำเร็จ กรุงศรีอยุธยากลับมาสงบสุขมีอำนาจและครองความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อความขัดแย้งภายใน จนทำให้อาณาจักรที่เคยเจริญรุ่งเรืองมากที่สุด ต้องถึงคราดับสิ้นสูญลงไปอีกครั้ง แต่ไม่นานนักข้าศึกศัตรูก็ถูกขับไล่ออกไปจากกรุงศรีอยุธยาด้วยความสมัครสมานสามัคคีและความรักที่มีต่อชาติบ้านเมืองของเหล่าชาวบ้านและนักรบผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อแผ่นดิน ภายใต้การนำของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ดังคำที่ว่า กรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี เมื่อสิ้นสงคราม พระองค์ได้ตรวจดูความเสียหายของบ้านเมือง ที่ยากแก่การบูรณะ จึงทรงให้อพยพผู้คนเคลื่อนลงมาทางใต้ เพื่อตั้งราชธานีขึ้นใหม่ที่เมืองธนบุรี และให้ขนานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร แม้ว่ารัชสมัยของพระองค์จะไม่ยาวนักแต่พระองค์ก็ได้ทรงฟื้นฟูปรับปรุงบ้านเมืองในด้านของวัฒนธรรมขึ้นมาใหม่ เพื่อความผาสุกของประชาชน และประเทศชาติราชธานีให้สืบต่อไป หลังจากสิ้นรัชกาลแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ไม่นาน สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และได้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรี ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งตรงข้าม และได้ขนานนามราชธานีใหม่นี้ว่า กรุงเทพมหานคร พร้อมๆกับการสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้นมา เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ในขณะนั้นประเทศต่างๆได้เข้ามาคุกคามเพื่อล่าอาณานิคม เป็นเหตุให้สยามประเทศต้องยอมทำสนธิสัญญาฉบับหนึ่งกับประเทศอังกฤษเพื่อเป็นเครื่องมือในการปกป้องรักษาเอกราชของชาติ และเพื่อทำตามนโยบายการค้ากับชาติตะวันตก สนธิสัญญาบอลลิงจึงถูกบังคับใช้อยู่เป็นเวลาถึงกว่าเจ็ดสิบปี จนกระทั่งมีการแก้ไข และยกเลิกไปในสมัยรัชกาลที่หกภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ต่อมาในรัชสมัยของรัชกาลที่ห้า สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ต้องเผชิญกับการรุกรานจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก แต่พระองค์ก็ไม่ได้ทรงย่อท้อหรือถดถอย กลับรับสั่งให้ช่วยกันพัฒนาประเทศในทุกๆด้านเพื่อให้เทียบเท่ากับอาณานิคมตะวันตก ทรงให้ทำการเลิกทาส รวมถึงการสร้างทางรถไฟสายแรก จึงนับได้ว่ายุคนี้เป็นยุคสมัยแห่งปฏิรูปบ้านเมืองอย่างแท้จริง และบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองเป็นแบบก้าวกระโดด จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระองค์ได้ทรงสร้างสนามบินครั้งแรกขึ้นที่ทุ่งดอนเมือง ในขณะนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังตกต่ำ ภายหลังจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งภาวะเงินเฟ้อระบาดไปทั่วโลกส่งผลกระทบต่อรัฐบาลของพระองค์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ประกอบกับการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนื่องจากการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยในรัชกาลก่อนหน้า วิกฤตการณ์เหล่านี้ส่งผลให้พระองค์ทรงเลือกที่จะตัดงบประมาณของราชสำนักลง และมีการตัดงบดุลข้าราชการจำนวนหนึ่ง เป็นเหตุให้ข้าราชการบางกลุ่มเกิดความไม่พอใจ โดยเฉพาะคนกลุ่มที่เพิ่งสำเร็จการศึกษามาจากต่างประเทศ ภายหลังจากการเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงดังกล่าว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การต่อสู้ทางการเมืองก็ยังไม่ได้จบสิ้นลงไป คงมีการต่อสู้กันระหว่างผู้นำในระบอบเก่ากับระบอบใหม่ หรือแม้แต่ความขัดแย้งในผู้นำระบอบใหม่ด้วยกันเอง ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองในเวลานั้น ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองเป็นเวลาอันยาวนานถึง ยี่สิบห้า ปี กว่าที่สภาวะบ้านเมืองจะเข้าสู่ความสงบ คงเหลือไว้เพียงบาดแผลทางประวัติศาสตร์และความสูญเสียอันประมาณค่ามิได้ แม้เรื่องราวต่างๆจะค่อยๆเลือนรางหายไป แต่ร่องรอยของความขัดแย้งทางการเมือง ก็ยังคงหลงเหลือให้เห็นจนถึงปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปเพียงแค่รูปแบบวิธีการ และกลุ่มอำนาจต่างๆมีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เคยเปลี่ยนมาตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีนั่นก็คือ พลังของประชาชนพลังอันบริสุทธิ์ของความรักชาติที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงสิ่งชั่วร้ายความขัดแย้งเมื่อยามที่ประเทศเผชิญกับวิกฤตเฉกเช่นบรรพบุรุษของไทยในอดีตที่เคยใช้ความรักความสามัคคีในการกอบกู้บ้านเมืองสร้างชาติไทยให้รุ่งเรืองเป็นมรดกอันล้ำค่าให้กับลูกหลานสืบต่อไป
ข้าพเจ้า จะกล่าวความจริงไม่แอบอิงนวนิยายประวัติศาสตร์ชนชาติชาวไทยนะบันทึกเอาไว้หลายหมื่นพันวันอย่าปฏิเสธนะประวัติศาสตร์นะไม่เคยตระบัดบิดเบือนเพื่อนบ้านเป็นเช่นไรว่าไปเช่นนั้นนะลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ยาวไกลวันที่ยี่สิบสี่เดือนมิถุนาสองสี่เจ็ดห้าที่ข้าจำได้เวลาย่ำรุ่งอรุโนไทยวันที่แก้ไขเปลี่ยนแปลงปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชโดยคณะราษฎรประกาศกูกองที่ลานพระรูปสรุปรับรองก่อนเห็นแสงทองอรุโนไทยได้ก่อกำเนิดเกิดรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่งพึงจำกันไว้ปกครองระบอบประชาธิปไตยยึดอำนาจไว้ก่อนเห็น แสง ตะวัน บุคคลต้นเหตุคือพระยาพหลเป็นบุคคลเริ่มต้นก่อการกับนักเรียนไทยและนายทหารได้ร่วมมือกันไม่หวั่นเกรงกลัวได้ยุดอำนาจจากพระบาทสมเด็จ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยเหตุผลที่มนมืดมัวมีเรื่องพันผัวสารพัดสารพันสภาพบ้านเมืองตอนนั้นไม่เหมาะมีสามหัวข้ออ้างก่อเหตุการณ์อ้างพระปกเกล้าตั้งราชบริพารมาบริหารอภิรัฐมนตรีเพื่อจะให้ร่างสร้างรัฐธรรมนูญมอบให้ชาวไทยในวัยวัยนี้แต่ไม่ทันเสร็จเกิดเหตุพอดีความแตกแยกมีก่อตัวขึ้นมาสาเหตุที่สองเรื่องเงินใช้ซอยเงินคลังเหลือน้อยลงมากนักหนาจึงได้หันงบประมาณลงมาหลายคนจึงลา ออกจากราชการ เพื่อจะตัดทอนตนค่าใช้จ่ายจึงไม่พอใจในกลุ่มทหารเรื่องเก็บภาษีก็มีส่วนสำคัญทำให้ ทหารผ่านไม่พอใจข้าราชการทำงานอืดอาดพระราชบัญญัติก็ใช้ไม่ได้ไม่คอยสนองนะพระราโชบายทำงานรับใช้เช้าชามเย็นชามพระยาพหลพลพยุหเสนาจึงได้เข้ามายุดอำนาจท่านพระองค์ไม่ขัดหากรัฐต้องการแต่อำนาจท่านจะมอบให้คนไทยจะขอมอบให้ชาวไทยทุกคนแต่ไม่มอบให้คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดที่สิบธันวาข้ายังจำได้ดำรัสสุดท้ายของพระผู้ทรงธรรมจึงเกิดนายกรัฐมนตรีคนแรกคนนี้ที่มีชื่อนำเป็นเจ้าพระยาจำหน้าจำนามพระยามโนปกรณ์ นิติธา ดา เปลี่ยนการปกครองในระบอบแบบใหม่ก็ยิ่งซ้ำร้ายกว่าที่ผ่านมาเกิดความวุ่นวายทุกวันที่ว่าจนคนนินทาด่าว่าเต็มเมืองพระยาพหลเป็นคนต้นคิด หลวงประดิษฐ์เป็นคนต้นเรื่องยึดอำนาจจากพระราชาปล่อยหมูปล่อยมาเข้ามานั่งเมืองพระยาพหลก็ผ่านโมโหจึงหยุดนี่อำนาจประกาศดังเปรียงขอเป็นนายกขึ้นปกครองเมืองปีเดียวที่เพียงเปลี่ยนการปกครองเข้ายึดอำนาจ ยี่สิบสี่ มิถุนาสองสี่เจ็ดหกเป็นนายกคนที่สองแต่มีเรื่องเกิดมากมายกายกองด้านการปกครองล้มลุกคลุกคลานได้เกิดกบฏเจ้าบวรเดชเดือนตุลาในคราปีนั้นดีที่กำราบและก็ปราบได้ทันไม่งั้นเหตุการณ์ ช่างน่าโศ กา ต่อมาในปีสองสี่เจ็ดแปดกบฏนายสิบเกิดเดือนสิงหาสิบเอกสวัสดิ์นาประกาศนำมาเลยถูกจับฆ่าข้อหาสำคัญและอีกในปีสองสี่แปดสองก็มีกบฏเกิดขึ้นอีกครั้งผู้ที่คิดล้มล้างรัฐบาลพระยาทรงสุรเดชกลเม็ดก็ดีหวังแก่งแย่งชิงเพื่อจะนำอำนาจถวายกษัตริย์คืนท่านเสียทีแต่ไม่สำเร็จไรเหตุหลบหนีกบฏคิดดีโชคไม่บันดาลต่อมาพศสองสี่เก้าศูนย์มีพลโทผิน ชุนหวันเขายึดอำนาจจากรัฐบาลเป็นรัฐประหารเรียกขานกันมาแล้วให้นายควงอภัยวงศ์ขึ้นเป็นนายกเป็นการบังหน้าในวันที่แปดเดือนพฤศจิกานายควงขึ้นมา ก็เป็นได้ ไม่ นาน เพราะเกิดกบฏแบ่งแยกดินแดนจะจับผู้แทนโซโซ อีสานวันที่ยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์นายเตียงสิริขันธ์กับพวกหลายคนแต่เพราะโซโซมีเอกสิทธิ์เลยจับไม่ได้ขัดใจนายพลจึงไล่นายควงออกไปให้พ้นให้จอมพลปนั่นนอเป็นแทนเมื่อจอมพลปนาพิบูลสงครามดำรงตำแหน่งก็ยังไม่เหนียวแน่นคนจะยึด อำนาจก็ไม่ขาดไม่แคลนมีอยู่ทั่วแดนจนเต็มแผ่นดินพลตรีสมบูรณ์นสรานุชิตและพลตรีเนตรเคมะโยธินจะยึดอำนาจราชการแผ่นดินเรียกว่ากบฏเสนาธิการแต่ข่าวล่วงรู้ถึงหูจอมพลจึงจับสองคนเอาไว้ได้ทันมีเรื่องมีราวนะสำคัญสำคัญนะและมีเหตุการณ์ มากมาย กาย กอง วันที่ยี่สิบหกเดือนมิถุนาปีพศสองสี่เก้าสองมียึดอำนาจด้านการปกครองครั้งนี้เกี่ยวดองกับนายปรีดีมีทหารเรือและพลเรือนได้เคลื่อนกำลังยึดวังเต็มที่แต่จอมพลปดวงหมอก็ยังดีพลตรีสฤษดิ์นามาคิดช่วยทันจนนายปรีดีต้องหนีระเหตุอยู่ต่างประเทศแต่ครั้งกระนั้นกบฏวังหลวงคนทั้งปวงเรียกกันปราบปรามได้ทันสงสารเมืองไทยในปีพศสองสี่เก้าสี่มิถุนายนก็เกิดเรื่องใหญ่ผู้บังคับเรือรบหลวงสุโขทัยได้ใช้ปืนจี้จอมพลปไปกักขังไว้ณที่ในเรือรบไม่ให้ใครพบไม่ให้ใครพอแต่โชคยังดีที่ไม่มีเคราะห์จอมพลป หนีไป ได้ ทัน ลำดับเหตุการณ์ที่ผ่านทั้งหมดเขาเรียกว่ากบฏ แมนฮัตตันฝ่ายกบฏเสียท่ารัฐบาลถูกปราบลงพลันจึงหยุดสอพลอละสิบหกกันยาสองห้าห้าศูนย์เป็นวันสิ้นบุญของจอมพลปถูกยึดอำนาจถูกตัดต้นต่อจอมพลสฤษดิ์นมาคิดจัดการได้ยึดอำนาจจากจอมพลปโดยการปฏิวัติรัฐประหารดำรงตำแหน่งนายกมานานไม่ต้องใช้ผ่านรัฐธรรมนูญค่ารับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวคนอื่นห้ามเกี่ยวพอมาไว้วุ่นมาตราสิบเจ็ดนะเป็นเครื่องค้ำจุนกวาดล้างปฏิกูลแบบเผด็จการอยู่จนกระทั่งจอมพลสฤษดิ์นะได้เสียชีวิตในการครั้งนั้นเวลาห้าปีที่เป็นรัฐบาลนับว่าเนิ่นนาน เป็นที่แน่ นอน สืบทอดอำนาจเผด็จการพร้อมจอมพลถนอมกิติขจรดำรงตำแหน่งตบแต่งขั้นตอนนะเป็นที่แน่นอนวังอยู่นานๆในวันที่เก้าคราวเดือนธันวาสองห้าศูนย์หกรัฐบาลทหารอยู่ถึงสิบปีจึงมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงสำคัญในสิ่งเป็นคุณบรรดานิสิตเหล่านักศึกษาเรียกร้องโหยหารัฐธรรมนูญทั้งประชาชนรวมพลเพิ่มพูนขอเสรีภาพให้กับคนไทยประภาถนอมก็ไม่ยอมท่าเดียวจับสิบเอ็ดนักศึกษาเอามาขังไว้และตั้งข้อหาว่าเป็นผู้ทำลายจับกลุ่มสุมหัวและมั่วการเมืองขัดขืนคำสั่งคณะปฏิวัติและเป็นกบฏมีโทษต่อเนื่องยัดเยียดข้อหาให้พาคุณเครื่องเริ่มต้นของเรื่อง เริ่มต้น ของ เรา ศูนย์กลางนิสิตเหล่านักศึกษาจึงได้ออกมากูก้องร้องเป่าเรียกร้องให้ปล่อยตัวได้หรือเปล่าผู้ต้องหาเราทำผิดอะไรประภาสถนอมนะไม่ยอมฟังสับแถมยังสั่งจับไขแสงสุขใส เกิดความตึงเครียดไม่มีคลี่คลายจนวันสุดท้ายนะสิบสี่ตุลาคลื่นมหาชนนะเป็นคนเรือนเส้นร่วมกับนิสิตเหล่านักศึกษาเดินออกถนนทุกคนออกมาไปวังจิตรดาขอบารมีอ่านแถลงการและจะแยกย้ายกลับแต่กลับพบภาพดังต่อไปนี้หน่วยคอมมันโดนั่นแหละไม่ดีนะสกัดไว้ทีไม่ให้เดินทางนะตำรวจกองปราบพร้อมกับอาวุธนะสกัดทุกจุดไล่ให้กลับหลังฝูงชนข้างหลังนะไม่รู้ต้นทางว่าแถวหน้านี้ มีเรื่อง อะไร เหล่านักศึกษาพากันร้องขอแต่ทางตำรวจเขากลับไม่ให้นะจึงเกิดกระทบนะกระทั่งกันไปนะตำรวจมนชัยจึงได้สั่งการให้ใช้อาวุธทั้งโลกกระบองตีนักศึกษาเทวหน้าเหล่านั้นพวกอยู่เทวหลังยังไม่รู้เหตุการณ์ต่างฝ่ายต่างดันเบียดกันเข้ามาเหล่านักศึกษาพากันเจ็บตัวถูกตีที่หัวที่ตัวที่หน้าเทมยังมืดมนโดนเก็บน้ำตาทะลักหนีมาตกน้ำก็มีบ้างหนีไปยังวังจิตละดาพวกอยู่เทวหน้าพากันถอยหนีนะโมโหที่ถูกนี่ตำรวจทุบตีช่วยของเท่าที่มีก็คว้างปามาเริ่มต้นตำนานนะของการนองเลือดวันที่สิบสี่ของเดือนตุลามหาวิปโยคเศร้าโศกนักหนาคนไทยได้มา เห็นค่า ซึ่งกัน และกัน จอมพลถนอมจึงพร้อมประกาศเขียนในกระดาษอ่านแถลงการโดยอ่านผ่านกรมประชาสัมพันธ์ว่าพวกก่อการจลาจลให้ใช้รถทางออกมาทันทีมาบดขยี้ให้ยับย่อยย่นปืนกลยิงกราดอนาถสุดทนชีวิตร่วงหล่นเหมือนสนต้องลมนี่คือตำนานการหวงอำนาจใครลงอำนาจมักมีแนวโน้มโม หะจริตผูกติดเป็นปมสิ่งนี้สังคมคงไม่ต้องการบทเรียนคนไทยจำไว้ให้หนักทุกสิ่งเกิดจากการรัฐประหารประชาธิปไตยจึงไม่เบ่งบานเจ็ดสิบเจ็ดปีผ่านเกิดเหตุเพศไทยสรุปโลนแหล่ไว้แค่นี้ก่อนเป็นอุทาหรณ์สอนใจเอาไว้ช่วยกันรักษาประชาธิปไตยอยู่คู่เมืองไทย แผ่นดิน เมือง ทอง